និយាយគ្នាថាម៉េច
កំសាន្តចឹងណាកំសាន្តណា
បាទ
បាទធ្វើបានបងធ្វើបាន
รู้เรื่องอยู่วะ
តោះណាចូលតោះចេញ
និយាយអាំងហឹង្សាមែន
និយាយគ្នាយើងនិយាយគ្នាយើងទំនាក់ទំនងគ្នាល្អ
รู้อยู่รู้อยู่บัตรตามเวลาอยู่แม่คุยเขาอยู่เนี่ย
ហើយ ចឹង
สถานการณ์ริมชายแดนไทยกัมพูชายังคงตึงเครียดอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าทางกัมพูชาจะยอมเจรจาแต่โดยดี ก็ใช่ว่าจะหาข้อสรุปได้ เนื่องจากในพื้นที่เขตแดนกัมพูชายังมีการเสริมกำลังทหารและกำลังอาวุธอย่างต่อเนื่อง เมื่อมีการเคลื่อนไหวเช่นนี้ ทางผู้มีอำนาจในไทยก็ได้แต่บอกว่าหากกัมพูชาเปิดศึกยิงก่อน ทหารไทยทุกหน่วยก็พร้อมสแตนบายอยู่ในพื้นที่ หมายรวมไปถึงยุทโธปกรณ์ต่างๆที่จะสาดใส่กันในวันทำสงครามแถมยังเชื่อมั่นว่าไม่เกินสามวันจะปิดเกมทหารเขมรลงได้แบบที่คนไทยไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อ ถึงแม้ว่าเรื่องราวการสู้รบรุนแรงยังไม่เกิดขึ้นเป็นเพียงการยั่วยุกันของทหารเขมรด้วยความอดทนอดกลั้นปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดของทหารไทยจึงทำให้ในวันนี้เหตุการณ์ยังไม่บานปลายไปใหญ่โตแต่สงครามโซเชียลที่ประชาชนของทั้งสองประเทศต่างฝ่ายต่างฟาดฟันกันยิ่งทำให้ขยายความรุนแรงและสร้างความเกลียดชังมากขึ้นไปอีกในจะคลิปทหารปะทะเถียงกันในพื้นที่ซึ่งมีออกมาให้เห็นอยู่เป็นระยะประชาชนคนไทยจึงไม่สามารถวางใจได้ว่าสถานการณ์ริมชายแดนจะเรียบร้อยดีอย่างที่ผู้มีอำนาจรายงานเหตุการณ์จริงหรือไม่ ล่าสุดนายกรกฎเกตแก้วนักรบเดนตายหลายสมรภูมิและยังเป็นนักเขียนวีรกรรมทหารพรานเปิดเผยว่าเขมรได้วอบอกกันว่าถ้าเจอทหารไทยให้ปะทะสร้างสถานการณ์เลยข่าวนี้เชื่อถือได้แต่ผมไม่ขอลงรายละเอียดด้วยความเป็นห่วงทหารชายแดนเขมรเมื่อผมรู้จึงอยากบอกให้ทหารชายแดนเขมรได้ระวังตัวมากขึ้นอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้แต่รู้เขารู้เราดีที่สุดเพราะเขมรไว้ใจไม่ได้รู้ๆกันอยู่ยิ่งตอนนี้ฮุนมาเน็ตขู่ไทยฟ่อๆจึงอย่าประมาทจะเห็นว่าเขมรแสดงความก้าวร้าวขึ้นเรื่อยๆขนาดตาเมือนธมท่านแม่ทัพภาคสองโฆษกกลาโหมบอกว่าเป็นของไทยอยู่ในอธิปไตยไทยเขมรยังกล้ามาชี้หน้าทหารไทยบนแผ่นดินไทยและไล่คนไทยออกไปจากแผ่นดินไทยโดยอ้างว่าหมดเวลาเข้าชมปราสาทแล้วจนมีการโต้เถียงกันกับไทย จากเหตุการณ์หลายอย่างที่เกิดขึ้นทำให้คนไทยงงและสับสนว่าปราสาทตาเมือนธมเป็นของไทยอยู่ในแผ่นดินไทยจริงหรือไม่ ถ้าจริงทำไมให้เขมรมาแสดงอำนาจชี้หน้าไล่คนไทยออกไปจากแผ่นดินไทยได้เป็นเวลายาวนานมาแล้วที่ทหารพรานจู่โจม ห้าหนึ่งสาม ค่ายปักธงชัยและทหารพรานกรม ยี่สิบหก เคยดูแลพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมมาเราไม่เคยให้ชาวกัมพูชาหรือทหารเขมรเข้ามา ทหารพรานยุคนั้นทำรั้วกั้นสองชั้นเมื่อเปิดให้ชาวกัมพูชาเข้าชมปราสาทเราจะให้แลกบัตรเข้าชมกำหนดเวลาเข้าออกชัดเจนทหารเขมรไม่เคยเข้ามาเพิ่งเข้ามาหลังปะทะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ต่อมาถูกสั่งรื้อรั้วออกและให้ทหารเขมรเข้าเวรร่วมกับทหารไทยที่ปราสาทจนถึงทุกวันนี้ จากการให้เขมรเข้ามาชมปราสาทอย่างเสรีและให้ทหารเขมรเข้ามาเข้าเวรกับทหารไทยทำให้เขมรเข้าใจว่าปราสาทตาเมือนธมเป็นของเขมรจนลุกลามใหญ่ถึงขั้นจะเอาสามปราสาทและสามเหลี่ยมมรกตช่องบกคืน เขมรทั้งผู้นำประเทศและทหารผู้น้อยแสดงความก้าวร้าวกับไทยไม่หยุดหย่อน ถ้าปราสาททั้งหมดเป็นของไทยอยู่บนแผ่นดินไทยทำไมเราไม่มีมาตรการเด็ดขาดเพื่อตัดปัญหาต่างๆที่เขมรทำทำไมจึงยึด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ทั้งที่เขมรไม่เคยทำตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เลยเขมรละเมิดตลอดแต่ไทยกลับกอด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ไว้แน่นคนไทยได้แต่หวังว่าเกียรติและศักดิ์ศรีของทหารไทยจะไม่ถูกเขมรย่ำยีอีก กองทัพไทยเรามีแสนยานุภาพสูงอยู่อันดับที่ ยี่สิบห้า ของโลกแต่มาถูกเขมรที่อยู่อันดับที่ร้อยกว่ามาย่ำยีศักดิ์ศรีแบบนี้คนไทยรับไม่ได้ครับ ผมและอดีตนักรบดำพรานจู่โจม ห้าหนึ่งสาม ค่ายปักธงชัยที่เคยรบกับเขมรเคยช่วยเขมรรบกับเวียดนามให้เขมรได้ประเทศคืนมาเจอแบบนี้รับไม่ได้จริงๆครับ ด้านอาจารย์เทพมนตรีลิมปพยอมนักวิชาการด้านประวัติศาสตร์ได้ออกมาให้ข้อมูลเรื่องราวเกี่ยวกับการกั้นเขตแดนในแต่ละพื้นที่ซึ่งขณะนี้จะพบว่ามีการเผยแพร่คลิปวิดีโอต่างๆอันเป็นเรื่องราวของการที่ฝ่ายเขมรเข้ามารุกล้ำอธิปไตยไทยซึ่งเรื่องดังกล่าวอาจารย์เทพมนตรีแนะนำว่าให้ตรวจสอบที่มาของคลิปให้ชัดเจนก่อนรวมถึงจุดที่เกิดเหตุว่าอยู่ตรงไหนกันแน่ก่อนที่จะนำข่าวสารต่างๆไปเผยแพร่หรือแชร์ต่อกันในโซเชียลเพราะอาจจะทำให้มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นและกลายเป็นว่าคนทั้งประเทศเชื่อโดยที่ไม่มีข้อมูลอะไรในพื้นที่เลยและไม่รู้เลยว่าจุดที่เกิดเหตุนั้นมันอยู่ตรงไหนกันแน่
คืออันนี้เราจะต้องไปดูพื้นที่แต่ละพื้นที่ไปนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้เราเหมือนว่าเรามีคู่ ศัตรูคู่ประเทศใช่ไหมศัตรูของประเทศไทยก็คือกัมพูชา อันนี้คือกัมพูชาในความหมายนี้หมายถึงรัฐบาลต่อรัฐบาลนะ
ค่ะ
คือไม่ใช่ประชาชนชาวกัมพูชาเข้ามาเป็นศัตรูกับประชาชนชาวไทย เมื่อเราแยกตรงนี้ได้เนี่ย การที่มีคลิปอะไรออกมาต่างๆเนี่ยมันก็ต้องไปดูว่ามีที่ไหน อยู่ตรงไหนพิกัดอะไร บ้านอะไรตำบลอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไร ไม่ใช่ว่าเราอย่าเพิ่งไปเชื่ออะไรที่มันเป็นแค่คลิปมันต้องดูตำแหน่งที่ตั้งให้ชัดเจนด้วยมิฉะนั้นเนี่ยมันจะพากันอุปทานหมู่
อืม
พออุปทานหมู่เนี่ยเราก็เลยไปคิดว่าเขมรเนี่ยเอาแต่ลุกที่เรา
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นการไปไปจุดชนวนทำให้ความขัดแย้งมันก็จะเพิ่มมากขึ้น ถ้าสมมติว่าเราต้องการลดลดปัญหานี้เราก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอ่าอย่างเช่นคนไปถ่ายคลิปอย่างเงี้ยก็ต้องไปแจ้ง แจ้งจังหวัดใช่ไหมแจ้งหรือถ้าเกิดอยู่ใกล้หน่วยทหารก็แจ้งทหารอย่างเงี้ยครับแล้วเดี๋ยวเขาก็จะต้องลงมาจัดการเอง แต่การที่ไปไปเอาเอาสิ่งเหล่านี้ไปถ่ายปุ๊บเอามาลงเลยเนี่ยโดยไม่พิจารณาเนี่ยเดี๋ยวเผลอๆเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้อาจจะเป็นการไปไปไปทึกทักเอาเองก็ได้มันก็ต้องตั้งสติกันเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยคนเชื่ออะไรง่ายๆละเพียงแค่เขาบอกมาเขาเล่ามาเขาไปถ่ายคลิปมาให้ดูซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันคืออยู่ตรงไหนยังไงนะดังนั้นเนี่ยคนก็ไปหลงเชื่อพอหลงเชื่อปุ๊บก็แชร์กันต่อไปอุปทานหมู่เหมือนกรณีที่บอกว่าฝรั่งเศสจะคืนปราสาทพระวิหารให้ไทย
อืม ค่ะ
อย่างเงี้ยคือมันไม่มีไง <laughs> แต่ว่ามันก็ไปทำซะจนมันมีไงเอ่อแบบแชร์กันต่อๆมาจนกระทั่งโอ้ทุกคนไปเชื่อหมดทุกคนไปเชื่อหมดนี่เชื่อกันในระดับด็อกเตอร์ในระดับผู้มีการศึกษาสูงทั้งนั้นเลยนะแปลกมากเลยนะแต่ชาวบ้านไม่เคยสนใจเรื่องนี้นึกออกไหมแล้วแล้วคนที่ตื่นเต้นมากที่สุดก็คือคนที่เป็นคนที่มีการศึกษาทั้งนั้นนะที่ตื่นเต้นมันก็เลยคล้ายๆกับเรื่องแบบนี้ครับว่าถ้าเกิดเราเห็นว่าเขามีใครก็ตามเป็นชาวกัมพูชาลุกล้ำเข้ามาหักล้างถางโพงเข้ามาหรือตัดต้นไม้หรืออะไรเข้ามาตรงบริเวณไหนเนี่ยถ่ายคลิปเสร็จแล้วเราก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เขามาดูซิว่ามันลุกล้ำจริงไหมอ่าอย่างนี้จะดีกว่าปลอดภัยด้วยเดี๋ยวเกิดไปเจอกับระเบิดไปเจอกองกำลังต่างไปกองกองกำลังกัมพูชาที่เขามายืนหลักเขตของเขาแล้วเราไม่รู้เรื่องเรื่องนี้แล้วเราก็ทะเลาะทะล่าไปถ่ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวก็จะหาว่าเราเป็นสปายสายลับนะอันนี้มันก็ต้องต้องระมัดระวังตัวเพราะเดี๋ยวถูกจับตรงนั้นแล้วพอส่งไปที่พนมเปญแบบพี่วีระเนี่ยจะยุ่งเข้าไปใหญ่มันไม่ใช่เรื่องสนุกมันเป็นเรื่องที่
อืม อืม
ต้องพิจารณาครับ ถ้าอย่างนั้นเขาถ่ายมาแล้วเขาทำอะไรต่อเราก็ต้องไปดูเช่นเขาทำหนังสือประท้วงไหม หรือเขาผลักดันให้กัมพูชานั้นออกไปไหม ถ้าเกิดเขาไม่ผลักดันเขาใช้คลิปในการผลักดัน มันจะทำได้ไหมอันนี้มันก็ต้องไปดูไง ที่เขาถ่ายไปจุดประสงค์เพื่ออะไรเพื่อเป็นตัวอย่างว่า ชาวกัมพูชาเขาลุกล้ำที่เราดินเรามาแล้วแล้วทหารทำอะไรได้บ้างมันก็ต้องย้อนกลับไปตัวที่ตัวเขาถูกไหมครับเพราะว่า เขาเป็นคนเผชิญสถานการณ์ตรงนั้น แน่นอนหน้าที่เขาก็ต้องผลักดันเขาผลักดันไหม อันนี้ เราเป็นผู้เสพ เสพข่าวใช่ไหมเสพคลิปอย่างเงี้ยเราก็ต้องถามเจ้าของคลิปอะว่า
ค่ะ
แล้วทำอะไรต่อหรือเปล่าหรือปล่อยให้เขามาตั้งตรงนั้นแล้วก็มามาประจานแค่นั้นเหรอแล้วหน้าที่ของทหารคืออะไร อันนี้ก็ต้องกลับไปถามครับเผื่อใครเจอคลิปแบบนี้ก็ลองกลับไปถามคนที่เผยแพร่คลิปเอาถ้าเกิดคุณเป็นทหารอยู่กรมกองไหนแล้วตอนนี้มันเป็นยังไง
ค่ะ
ประท้วงเขาไหมถูกไหมฮะตาม เอ็ม โอ ยู นี่ประท้วงเขาหรือเปล่าแล้วผลักดันเขาออกไปหรือเปล่าหรือเขาเขามาฉากกั้นทางปลูกเสร็จก็ปล่อยอย่างนี้รายงานหน่วยเหนือทราบว่าหน่วยเหนือกว่านั้นก็ไม่ทำอะไรเลยต้องเอาคลิปมาประจานหรือเปล่า อันนี้มันก็จะเป็นเรื่องนะ ในสายบังคับบัญชาครับ
อืม
ถ้าเกิดเขาเผยแพร่นั้นออกมาบางทีถ้าเกิดมันไม่มีพิกัดมันไม่มีที่ตั้งอำเภออะไรจังหวัดที่แน่นอนก็เลิกเชื่อเถอะ มันไม่มีประโยชน์
อืม
คือคนทำคลิปเนี่ยถ้าถ้าทำด้วยใจบริสุทธิ์เนี่ยแล้วรักหวงแหนประเทศชาติเนี่ย ก็ต้องมีคำบรรยายที่ชัดเจน ว่ามันคือตรงไหนอย่างไรแล้วมัน นำไปสู่การแก้ปัญหาได้จริงๆไม่ใช่มาทำแบบนี้ทำแบบนี้มันเหมือนกับไปก่อสงครามขึ้นเล็กๆในความคิดอ่ะ
อืม
แล้วในท้ายที่สุดเดี๋ยวพอมันเจอปัญหาอะไรหน่อยหนึ่งก็จะเอาความคิดเนี้ยไปรวมอยู่ด้วย ซึ่งมันจะกลายเป็น สงครามเลยคราวนี้ คือบางท
อืมี
ไปสะไปอ่านไปเสพอะไรมามันก็ต้องไปพิจารณาว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือว่าเป็นเรื่องที่เขาแต่งขึ้นมาเพื่อหลอกให้เราเชื่อหลอกให้เราเชื่อแล้วเราก็ไปกดไลค์ไปกดไลค์เสร็จปุ๊บเขาก็ได้ยอดไลค์ ได้ยอดไลค์แล้วเขาอาจจะได้เงินจากการที่เราไปกดก็ได้หรือ subscribe ก็ได้อันนี้มันก็เป็นเรื่องปกติ ของคนที่เขามีอาชีพทำเรื่องแบบนี้นะ
อืม
มันก็เหมือนกับ
ค่ะ
ทำคลิปผีอย่างเงี้ยมันจริงไหมอ่ะ <laughs> เราก็ยังไม่รู้เลยใช่ไหม
อืม
อ่าอะไรเงี้ยอาจจะเป็นละครก็ได้แต่ดูสมจริงครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ